ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BL เล่าขานตำนานผี เรื่องเล่าที่ไม่ได้มีไว้แค่ฟัง แต่มีไว้ให้ระวัง เพราะตำนาน บางครั้งก็ยังมีชีวิตอยู่ในความมืด
เรื่องพญานาคในแม่น้ำโขง
มื้อคืนนี้ก็คือคืนขึ้น15ค่ำเดือน 11 พอดี คนเฒ่าคนแก่บอกว่าเป็นคืนที่พญานาคสิยิงบั้งไฟขึ้นจากน้ำโขง เฮาอยู่บ้านตีนเตี้ยนหน้ากวานนี่ก็เห็นมันทุกปี แต่มื้อนี้มันบ่คือเก่า ย้อนกลับไปบ่ายวันนั้น พวกเบิ้นกับไก่ เพิ่นกำลังนั่งอยู่ใต้ต้นก้ามปูริมฝั่งแม่น้ำ เฮาไปเบิ่งบั้งไฟพญานาคคืนนี้บ่ ข้อยได้ยินมาว่าปีนี้สิเห็นหลายกว่าทุกปี ปีหัวเราะฮึๆโธ่ บั้งไฟนั่นมันก๊าซธรรมชาติเกิดเองในน้ำโขงเด้ บ่มีพญานาคอีหยังดอก อย่าไปงมงายหลาย อาเล็กเดินมาซ่าๆ ถือบั้งไฟเก่าๆ อันหนึ่ง เจ้าเคยเห็นตานำตาแท้บ่ปี ข้อยนี่เห็นตอนเป็นเด็ก พญานาคโตใหญ่โพด ผิวสีเขียวทอง ลอยขึ้นจากน้ำตอนเงียบๆ แล้วมุดลงจ๋ำ เบิ้นตื่นเต้น แน่บ่อา แล้วเป็นจั่งใดต่อ อาเล็กเสียงเย็น ตั้งแต่นั้นมา คนเฒ่าในหมู่บ้านเพิ่นห้ามไปลงน้ำโขงตอนกลางคืน เพราะว่ามีคนหลายคนที่บ่ได้ขึ้นมาอีกเลย พอฟ้าค่ำลง ทุกคนยืนอยู่ริมฝั่งโขง เสียงชาวบ้านดัง โอ้ โอ้ แล้วจู่ๆ ก็มีแสงสีแดงพุ่งขึ้นจากน้ำโขง เป็นสายไฟแล่นขึ้นฟ้า เบิ่งคล้ายบั้งไฟ แต่มันแปลก เพราะว่ามันเงียบ บ่มีเสียงปะทุ บ่มีควัน ปีเริ่มขมวดคิ้ว แปลกวะ มันบ่คือการปะทุของก๊าซทั่วไป เบิ้น เบิ่งนั่นไก่ ใต้น้ำมันมีเงาใหญ่ๆ ลอยอยู่ จักแม่นปลาใหญ่บ่ ไก่ซี้ บ่ เฮาคิดว่ามันคือหัวของอีหยังสักอย่าง มีเขา มีตาแดงๆ เสียงน้ำโขงดังโครม เสียงคนหวีดฮ้อง อาเล็กตะโกน พญานาค อย่าสบประมาทเด้อ แล้วบั้งไฟดวงหนึ่งพุ่งขึ้นจากตรงหน้าพวกเขา แต่แทนที่มันสิเพียงสว่าง มันแยงเข้าไปในตา ทุกคนตะลึง จนเมื่อแสงดับลง เบิ้นเห็นว่า ปีหายไปแล้ว เบิ้นเสียงเล่า เมื่อคืนนั่น ปีหายไปหน้าต่อตา ไผสิไปเชื่อว่า คนที่บ่เชื่อเรื่องผี กลับกลายเป็นคนแรกที่หายไป แล้วพวกเฮาอีกสามคน ก็เริ่มได้ยินเสียง เสียงที่บ่แม่นของมนุษย์ มันมาจากใต้แม่น้ำ
เบิ้ลเสียงเล่า หลังจากบั้งไฟดวงสุดท้ายนั่นขึ้นไป ปีก็หายไปจากข้างทางพวกเฮา บ่มีเสียงน้ำบ่มีเสียงร้อง เหมือนเขาถูกดูดลงไปอย่างเบาๆ แล้วสิ่งที่ตามมานั่นแหละ มันเฮ็ดให้เฮาเริ่มฮู้ว่า คืนนี้บ่แม่นคืนธรรมดา พอเงียบสงัดลง พวกเบิ้ล ไก่กับอาเล็ก ก็เริ่มหาปี ไก่ตะโกน เป เป เจ้าอยู่ไสวะ อย่าเล่นบ้าบอเด้อ เบิ้ลเดินตีนเปล่าริมโขง เฮาเห็นเจ้าอยู่ข้างๆ ข่อยอยู่แท้ๆ เป ตอบแน่เด้ อาเล็ก เสียงนิ่งๆ แต่สั่นๆ หยุด อย่าตะโกน อย่าร้องหา เพราะว่าบางเสียงที่เจ้าสิได้ยิน มันบ่แม่นเสียงคนแล้ว ไก่กับเบิ้ลมองหน้าอาเล็กงงๆ ก่อนที่เสียงหนึ่งจะดังขึ้นเบาๆ เหมือนกระซิบจากข้างหู เบิ้ลช่วยข่อย หนาว หนาวเหลือเกิน เบิ้ลตกใจ หันซ้ายหันขวา เจ้าได้ยินบ่ ปี เสียงมันมาจากน้ำ ไก่ มันคือเสียงปีแท้ๆ แต่ว่ามันฟังแปลกๆ เหมือนอยู่ไกลโพด แล้วก็มันสิหลายเสียงซ้อนกันอยู่ เบิ้ลก้าวไปใกล้น้ำแล้วก็หยุดกึก เพราะเขาเห็นมือ มือซีดขาวของคนคนหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากใต้น้ำ แต่พอเขาก้าวเข้าไปอีกก้าวเดียว มือก็หายลงไปพร้อมฟองอากาศที่ผุดขึ้นรัวๆ อาเล็กจับแขนเบิ้ลแน่น อย่า อย่าเข้าไปใกล้ เจ้าสิเป็นคนต่อไป เบิ้ลสะบัด แต่เขาเป็นเพื่อนเฮา เฮาต้องช่วยเขา เสียงเงียบลง เหลือแต่เสียงหัวใจเต้นตุบตุบกับเสียงน้ำซ่าเบาๆ ทันใดนั้น ก็มีบางอย่างลอยขึ้นมาจากน้ำ มันคือศีรษะของปี แต่มันบ่คือหัวของมนุษย์ธรรมดา ตาแดงก่ำ ปากอ้าค้าง เส้นผมลู่ลมจนหนาขนลุก รอบคอมีรอยพญานาคพันไว้เป็นเกลียว เบิ้ลเสียงแตก โอ้ย ปี ไก่ผงะ บ่ บ่ใช่แล้ว นี่มันบ่แม่นปี ศีรษะนั่นยิ้มเบาๆ แล้วค่อยๆ จมลงในสายน้ำอย่างช้าๆ เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง มาฮอดบ้านข่อยแน่ ใต้โขง เจ้าสิได้ฮู้ว่าบั้งไฟคือประตู อาเล็กพำๆเบาๆ ปี เจ้าถืกพญานาคเลือกแล้ว เบิ้นเสียงเล่า คือจั่งใดเสียงกระซิบที่มันมาฮอดหัวใจเฮา มันบ่แม่นแค่เสียงของปี่ แต่มันคือเสียงของอีหยังบางอย่างที่อยู่ใต้โขง เสียงที่มักเอื้อนเอ่ย ซึมซาบเข้าไปในหัว แล้วก็ดึงหัวใจของเฮาให้ต่ำลงเรื่อยๆ ไปสู่ความลับที่โลกนี้ยังบ่ฮู้
หลังจากศีรษะของปี่ลอยขึ้นมา แล้วหายไปต่อหน้าต่อตา เฮาสามคน ข้อย ไก่ กับอาเล็ก ก็เงียบอยู่พักใหญ่ คือคนที่สิลุกหนีบ่ได้ ใจมันหนักโพดจนขาเบิดแฮง แล้วก็คือว่าสิ่งที่เกิดขึ้น มันบ่ใช่ความบังเอิญ มันเป็นการเลือก เช้ารุ่งขึ้น พระอาทิตย์ขึ้นเหมือนทุกมื้อ แต่บรรยากาศมันบ่คือเก่า หมู่บ้านตีนเตี้ยนนากวาเงียบผิดปกติ ไก่กระซิบ ตั้งแต่มื้อนั้น บ้านหลังนั้นที่ปี่อยู่ มีแต่เสียงแปลกๆ ตอนกลางคืน คนในหมู่บ้านเริ่มถอยหนี บางคนกะหนีออกนอกหมู่บ้านไปเลย อาเล็กนั่งสูบยาสูบใต้ต้นไม้ เจ้าฮู้บ่เบน ไก่ พญานาคมันบ่ใช่แค่สัตว์ใหญ่ใต้โขง แต่มันคือวิญญาณโบราณ เป็นเงาของคำสาบาน เป็นพลังของความเชื่อที่กินใจคน และเมื่อมันเลือกผู้ใด ผู้นั้นต้องตามไปยังโลกของมัน ใต้โขง เบนยืนอยู่ริมฝั่งจ้องมองสายน้ำอย่างเหม่อๆ จู่ๆ ก็มีบางอย่างลอยขึ้น เป็นเครื่องรางไม้แกะสลัก รูปพญานาค เปื้อนโคลนกับคราบเลือดเบาๆ ลอยมาติดชายฝั่ง เบนหยิบขึ้นมา พลางได้ยินเสียง คืนพุ้น ถึงล่อง เทิงหลง ชมทางเงา จั่งสิพ้อข้อย เบนแน่นเสียง ข้อยสิไป ข้อยบ่ยอมให้ปี่อยู่ในนั้นคนเดียว ไก่ตกใจ มึงบ้าแล้วเบน ใต้น้ำนั่นมันบ่ใช่ที่ของมนุษย์ อาเล็กหลีตา บางครั้งคนที่กล้าเผชิญหน้า ถึงสิได้ความจริงคืนมา ข้อยไปนำ ค่ำมื้อนั้น ทั้งสามคนลงเรือหาปลาเก่าของพ่ออาเล็กที่จอดไว้ริมท่า เรือไม้เก่าก็ผ่านน้ำเสียงดังอิดอาด เบนถือเครื่องรางแน่นอก ปี ถ้าเจ้ายังอยู่ เฮาสิไปเอาเจ้าคืน ไก่ถอนใจ ข้อยบ่แน่ใจว่าข้อยกล้าหรือโง่ แต่ว่าข้อยบ่ถิ่มพวกเจ้าเด้อ อาเล็ก จำไว้ อย่าเอิ้นชื่อของไผตอนอยู่กลางแม่น้ำ เพราะว่ามันสิเข้าใจว่าเฮายอมแล้ว มันสิพาขึ้นเรือของมัน
เสียงเรือแล่นกลางโขงในความมืด มีเสียงน้ำกระทบเรือ เสียงนกฮูก เสียงลมหวิว จู่ๆไฟฉายกะดับ ความมืดเข้าปกคลุม แล้วท่ามกลางเงาดำของแม่น้ำ เงาร่างบางอย่างโผล่ขึ้นมาข้างลำเรือ เป็นหัวพญานาคสีเขียวทอง ลำโตยาวเป็นลอนเคลื่อนไหวช้าๆ ใต้น้ำอย่างสง่างาม แต่ตาแดงจ้องเขม็งมายังพวกเขา ไก่กลั้นหายใจ บ้า บักห่าบักเฮ้ย มันอยู่ใต้น้ำ ใหญ่กว่าที่คิดโพด เบนยื่นมือออกไป ปี เจ้าอยู่บ่ ทันใดนั้น เงาหนึ่งพุ่งขึ้นจากน้ำ เป็นปี แต่ใบหน้าเปลี่ยนไป ซีด เหมือนตายไปแล้ว แต่ตายแบบมีสติ ตาไร้แวว แต่ปากยิ้ม มึงก็มาแล้ว เฮาสิได้อยู่นำกันตลอดไป เบนว่า มื้อนั้นเฮาได้พ้อปี แต่ก็พ้ออย่างที่บ่เคยคิดว่าผีมันสิยิ้มได้บ่ต้องมีใจ แล้วสิ่งที่ร้ายกว่านั้น เฮายังบ่ฮู้ว่าสิ่งที่ตามขึ้นมาบนเรือ มีแต่ปี หรือมีอิหยังหลายอย่าง
เบิ้ลเสียงเล่า พี่ เฮาพ้อเจ้าจริงๆ แต่มันก็บ่คือปีคนเดิม คือปีที่เคยหัวเราะนำกัน กินข้าวห่อกล้วยป่าหลังบ้าน คนที่ยืนอยู่หน้าข้อยในเรือมื้อนั้น คือปีที่บ่ใช่คนแล้ว เบิ้ล ไก่กับอาเล็กพากันยืนตัวแข็งบนเรือ ปียืนอยู่กลางลำ แต่เท้าของเขาบ่แตะพื้นไม้ เขาลอย ลอยอยู่ต่ำจากพื้นเพียงนิดเดียว และจากตัวเขามีน้ำหยดเปียกลงพื้นตลอดเวลา อาเล็กเสียงเบาๆ เบิ้ล ถอย อย่าเข้าไปใกล้ ไก่เสียงสะท้าน ปี ถ้าเจ้ายังรู้สึกอยู่ กลับมานำเฮาเด้อ บอกแน่ว่าเจ้าคือปี ปีเอียงคอยิ้มก่อนจะเอ่ยด้วยเสียงเบาเย็นยะเยือก ข้อยบ่ใช่ปีอีกแล้ว ข้อยคือเสียงที่อยู่ใต้เงาน้ำนี้มาเป็นพันปี ทันใดนั้น เรือทั้งลำก็สั่นเบาๆ ราวกับมีอะไรมาเกาะใต้ท้องลำ เบิ้ลยกตะเกียงน้ำมันขึ้นส่องไปกลางน้ำ แล้วก็เห็นเงาเมืองใต้น้ำ เมืองโบราณ เสาโบราณ เจดีย์แตกหัก รูปพญานาคแกะบนหินผุ เบิ้ลเสียงเล่า เฮาเห็นเมืองใต้น้ำอยู่ลึก แต่มันใกล้แบบที่เรารู้สึกว่าแค่กระโดดลงไปก็ถึง ทั้งที่น้ำลึกโพด เสียงเพลงโบราณเบาๆ ลอยมา ฮ้องนำเสียงน้ำซึมเข้าหัวใจอย่างประหลาด อาเล็กถอนหายใจแฮง นี่ละเมืองเงาโขง เมืองที่เคยจมหายไปเพราะคำสาบานของพญานาคกับมนุษย์ว่า ห้ามลืมกัน แต่คนลืมคำ พญานาคเลยกอดเมืองนี้ไว้ใต้แม่น้ำตลอดกาล ปีชี้ไปยังเงาเมืองแล้วเอ่ยว่า ถ้าเจ้าอยากได้ข่อยคืน จงตามลงมา แต่ถ้าลงไป อย่าคิดว่าสิได้กลับขึ้นมาเหมือนเดิม
เสียงน้ำกระเพื่อม เสียงบางอย่างเคลื่อนไหวในเงามืด แล้วสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็เกิดขึ้น มีแขนหลายคู่ยื่นขึ้นจากขอบเรือ จับแขนของเบิ้ลกับไกแน่น แขนซีดเต็มไปด้วยเมือก กลิ่นสาบคาว และเสียงครางเบาๆดังขึ้น ไกดิ้น โอ๊ย มันมาจากไส มันคือคนหรือมันคือวิญญาณ เบิ้ลตะโกน ปล่อยข่อยไป ปล่อยยี่ ปล่อย อาเล็กรีบคว้าไม้พายเหล็ก ฟาดลงบนมือผีเหล่านั้น เสียงดังป้าบป้าบผสานเสียงแหลมกรีดเบาๆ ราวกับสิ่งที่ใต้โขงบ่พอใจ แขนเหล่านั้นหายไปชั่วครู่ เงาสายน้ำหมุนวนขึ้นรอบเรือ แล้วเสียงมโหรีก็เริ่มดังขึ้นกลางแม่น้ำ เป็นเสียงแคน เสียงพิณ เสียงฮ้องสาวพื้นเมืองบ่ฮู้มาจากไส เบิ้ลเสียงเล่า เฮาเริ่มเห็นภาพในหัว เห็นเมืองเงานั้นฮ้องรับเฮาอยู่ มีขบวนแห่ไฟ มีคนหน้าตาโบราณใส่ผ้าไหมยืนเรียงข้างถนนใต้น้ำฮ้องเชิญเฮาลงไป ลงไป เฮาลืมความกลัว แล้วเฮากะล่องตามสายน้ำนั้นเข้าไปสู่เมืองเงาโขง เรือพวกเขาค่อยๆล่องเข้าไปในหมอก จนกระทั่งรอบข้างบ่เห็นฝั่ง บ่เห็นท้องฟ้า บ่เห็นดาว มีแต่แสงสีเขียวสว่างเรืองรองจากใต้น้ำ อาเล็กเบาๆ จากนี้ไปเฮาสิบ่ใช่คนธรรมดาอีกแล้ว
เบิ้ลเสียงเล่าว่า เมื่อเรือล่องลึกเข้าไปในแสงเขียวใต้โขง เฮาก็เริ่มเห็นสิ่งที่บ่เคยเห็นในโลกนี้ มันคือเมืองที่เงียบสงัด แต่บ่ใช่เมืองแบบที่เฮาคิด พื้นน้ำใสจนเห็นว่าเรือล่องลอยผ่านยอดเจดีย์เก่าแก่ ปีกนกไม้แกะสลักผุกร่อน และภาพคนโบราณใส่ผ้าไหมเดินไปมา แต่คนพวกนั้นกลายเป็นแค่เงาคล้ายกับวิญญาณ ไกเสียงสั่นว่า นี่เฮาคือผู้บุกรุกแล้วบ่ อาเล็กจ้องรอบตัวแล้วว่าบ่ได้บุกรุก แต่เป็นแขกที่ถูกเชิญ แต่แขกที่มาแบบบ่ได้รับเชิญ มักบ่ได้กลับไป พวกเขาเดินลงเรือช้าๆ เหมือนลอยลงไปในโลกใต้น้ำ เมื่อเท้าสัมผัสพื้น ความเย็นเหยียบจับจิตใจ และรอบตัวเริ่มมีเสียงกระซิบซ่อนอยู่ในละอองน้ำ มาฮอดแล้ว มื้อนี้ มื้อนี้สิมีผู้เลือก ผู้สานต่อคำสาบาน ทันใดนั้น ปียืนหยัดเต็มตัว แต่ร่างของเขาเปลี่ยนแปลงเป็นพญานาคครึ่งคนครึ่งงู สายตายังแดงแจ๋ส่องประกายดุร้าย เจ้าสิเป็นผู้สานต่อ ต้องเลือกระหว่างอยู่กับไป เบิ้ลเสียงเล่าว่าข้อยบ่กลัวดอก แต่ข้อยต้องการให้พี่น้องข้อยกลับบ้านได้ ไก่ นี่มันหมายความว่าจั่งใดอาเล็ก เราสิทำจั่งใด
อาเล็กถอนหายใจแล้วชี้ไปยังรูปปั้นพญานาคใหญ่ ต้องผ่านการทดสอบ ต้องพิสูจน์ใจของเจ้า เพราะพญานาคบ่ได้เลือกใครง่ายๆ ถ้าเจ้าอยากได้เพื่อนคืน ต้องยอมแลกด้วยจิตใจและความเชื่อ เสียงเพลงดังขึ้นอย่างเข้มข้น เงารอบตัวเริ่มเปลี่ยนแปลง กลายเป็นภาพความทรงจำเก่าๆ เหตุการณ์ที่คนโบราณเคยถูกพญานาคเลือก และตามไปอยู่ใต้โขง บางคนก็หายไปตลอดกาล บางคนกลับมาด้วยรอยแผลทางใจและกาย เบิ้ลเสียงเล่าว่า พญานาคสิพาเฮาผ่านประตูแห่งความจริง หากใจเฮาบ่เข้มแข็ง เฮาสิถูกดึงลงไปอยู่กับมัน นี่คือบททดสอบที่เฮาต้องเผชิญเพื่อเพื่อนของเฮา และเพื่อชีวิตของเฮาเอง
เมื่อพญานาคพูดจบ แสงสีเขียวเรืองรองรอบๆเฮาก็เริ่มเปลี่ยนเป็นความมืดลึกลงไปอีก เบิ้ล ไก่ และอเล็กถูกพาไปสู่ห้องโถงใต้น้ำที่เต็มไปด้วยภาพสะท้อนและเสียงกระซิบของวิญญาณผู้ถูกเลือกก่อนหน้า นี่ล่ะ บททดสอบใจ ถ้าใจเจ้าบ่แข็งพอ เจ้าสิหลงใหลและจมลงไปในความมืด ทันใดนั้น พวกเขาแต่ละคนเห็นภาพความทรงจำในอดีตของตนเอง เบิ้ลเห็นภาพแม่ที่กำลังรอเขากลับบ้าน เสียงแม่เรียกชื่อเขาด้วยความฮักและห่วงใย ไก่เห็นภาพเพื่อนๆ ที่บ่เคยหัวเราะและเล่นน้ำโขงด้วยกัน แต่ก็มีเสียงลบๆ ที่บอกให้เขาทิ้งความกลัวและหนีไป อาเล็กเห็นความลับในอดีตของตัวเองที่เคยผิดพลาด และต้องการแก้ไขมันก่อนที่สายเกินไป จู่ๆ มีเสียงทุ้มลึกของพญานาคดังก้องในโหงนั้น เจ้าต้องเลือก ระหว่างปล่อยวางกับยึดมั่น หากใจเจ้ายังหนักแน่นในความกลัวและความเสียใจ เจ้าสิหลงอยู่ที่นี่ตลอดไป เบิ้ลพูดอย่างมั่นใจ ข้อยเลือกยึดมั่น ยึดมั่นในความฮอดว่าเพื่อนของข้อยยังมีทางกลับบ้านได้ ไก่พึมพำ ข้อยเลือกปล่อยวาง ปล่อยวางความกลัวเพื่อก้าวไปข้างหน้า อาเล็กถอนใจ ข้อยยึดมั่น แต่ยอมรับความผิดพลาดและพร้อมสู้ต่อ ทันใดนั้น แสงสีเขียวกลับมาสว่างอีกครั้ง และประตูบานใหญ่เปิดออก เผยทางเดินยาวลึกลงไปใต้โขง เสียงพญานาคดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าได้ผ่านบททดสอบ แต่หนทางยังอีกยาวไกล
เบิ้ลเสียงเล่า หลังจากผ่านบททดสอบใจ เฮาเริ่มเข้าใจว่าพญานาคบ่ได้เป็นแค่ผีหรือสัตว์ประหลาด แต่มันคือผู้พิทักษ์ของความลับและเงื่อนงำของแม่น้ำโขงนี่เอง
เบิ้ลเสียงเล่า หลังจากผ่านบททดสอบของพญานาค เฮาถูกพาเข้ามาในห้องแห่งความจริง ห้องมืดมืดใต้โขง ที่เต็มไปด้วยภาพวาดและสัญลักษณ์โบราณเก่าแก่ ในห้องนั้นมีภาพเขียนฝาผนังแสดงเรื่องเล่าของพญานาคและมนุษย์ที่เคยอยู่ร่วมกัน มีภาพของแม่น้ำโขงที่เคยสงบสุข แต่ก็มีคำสาปและความขัดแย้งที่เกิดขึ้นมาหลายร้อยปีก่อน อาเล็กอ่านออกเสียง เมื่อน้ำโขงเริ่มกลืนกินแผ่นดิน และมนุษย์ลืมคำสาบานที่ให้ไว้กับพญานาค พญานาคจึงสาปให้เมืองโบราณจมสู่ใต้โขง เพื่อรักษาความลับนั้นไว้ตลอดกาล จู่ๆ ปียืนขึ้นในร่างพญานาคเคิ่งคนเคิ่งงู เขายื่นมือออกมาแล้วพูดเสียงเข้ม เจ้าต้องเลือก ยอมรับความจริงนี้ หรือหนีไปจากมัน เพราะความจริงนี่เป็นความลับที่เปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของเจ้าและบ้านเกิดเฮา ไก่สั่น ความจริงที่เฮาเคยบ่กล้าเผชิญหน้า มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเฮาเอง เบิ้ลมั่นใจ ข้อยสิยอมรับและสิสู้เพื่อบ้านเฮา เพื่อให้พญานาคกับมนุษย์ได้อยู่นำกันอีกเทื่อ พญานาคยิ้มแล้วค่อยๆ จางหายไป เสียงน้ำกลับมาเงียบสงบ และประตูห้องเปิดออกสู่ผืนน้ำโขงที่สว่างไสวด้วยแสงจันทร์ เบิ้ลเสียงเล่า เฮาออกมาจากห้องนั้นด้วยความรู้ใหม่และความหวังว่าบั้งไฟพญานาคบ่แม่นแค่ไฟ แต่มันคือสัญญาและคำสาบานที่เฮาต้องรักษาไว้
หลังจากที่เฮาออกมาจากห้องแห่งความจริง ความสงบก็บ่ได้อยู่กับเฮานานนัก เพราะความลับของพญานาคมันเริ่มดึงดูดคนที่บ่หวังดีเข้ามาใกล้บ้านเฮา คืนหนึ่ง ขณะที่พวกเบิ้ล ไก่ และอาเล็กนั่งอยู่ริมโขง มีเงามืดลึกลับคนหนึ่งเดินเข้ามา ชายคนนั้นเสียงทุ้มและเย็นชา ข้าคือหมอเวทที่ตามหาพลังพญานาคมานานแล้ว เจ้าอย่าคิดว่าสิเก็บความลับนี้ไว้ได้ตลอดไป อาเล็กยืนขึ้นตาแหลม เจ้ามีเจตนาอันใดกับพญานาค หมอเวทยิ้มเหี้ยม พลังของพญานาค มันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนโลกนี้ ข้าสิใช้มันปกครองทุกอย่าง ไก่เบิกตากว้าง บ่ได้ เฮาต้องหยุดมันก่อนที่ทุกอย่างสิพัง เบิ้ลกุมกำปั้นแน่น แม่นแล้ว เฮาสิยืนหยัดปกป้องพลังนี้ แม้ต้องแลกด้วยชีวิต อาเล็กเสียงนิ่ง พญานาคได้เลือกเฮา สิ่งที่ข้อต่อกันไว้ต้องบ่ถูกทำลาย เฮาต้องเตรียมตัวรับมือกับเงื้อมมือความมืดนี้ เสียงลมแรงขึ้น คลื่นโขงกระแทกเฮือ เสียงกลองและพิณดังขึ้นในระยะไกล เบิ้ลกับเพื่อนๆฮู้ว่า การต่อสู้เพื่อปกป้องพลังพญานาคเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น เบิ้ลเล่าเรื่อง คืนนี้เฮาต้องเฝ้าระวัง เพราะศัตรูในเงามืดกำลังมาใกล้ และมันบ่ใช่มนุษย์ธรรมดา
คืนหนึ่ง ในคืนที่พญานาคจะยิงบั้งไฟขึ้นฟ้า เฮาได้เตรียมตัวเผชิญหน้ากับหมอเวทคนนั้น ที่ตั้งใจมาขโมยพลังที่เฮาปกป้อง พวกเบิ้ล ไก่ และอาเล็ก ยืนล้อมรอบกองไฟริมโขง เตรียมเครื่องรางและคาถาโบราณที่อาเล็กนำมา อาเล็กเสียงเข้ม ต้องใช้คาถานี้เพื่อป้องกันพลังพญานาค แต่ต้องระวัง หมอเวทบ่ธรรมดา ไก่จับไม้พายแน่น ข้อยพร้อมสู้ บ่ให้เจ้าคนบ่ดีเอาไปแน่นอน หมอเวทปรากฏตัวกลางความมืด สวมผ้าคลุมดำ ดวงตาส่องประกายแดงราวกับไฟนรก หมอเวทเสียงเย็นชา พญานาคเป็นของข้า เจ้าอย่าคิดขัดขวางเด็ดขาด ทั้งสองฝ่ายเข้าสู่การต่อสู้ทางเวทมนต์ ไฟฟ้าและพลังพญานาคระเบิดสว่างกลางคืน เบิ้ลเสียงเล่า เฮาสู้กันจนเหนื่อย แต่ใจบ่เคยถอย เพราะเฮาฮู้ว่าสิ่งที่เฮาปกป้องมันคือหัวใจของบ้านเฮา พญานาคคือคำสาบานที่ต้องรักษาไว้ เสียงคลื่นน้ำซัดแฮงขึ้น และเสียงบั้งไฟพญานาคพุ่งขึ้นฟ้าเต็มท้องฟ้า เบิ้ลเสียงตัดจบ หมอเวทถูกขับไล่ แต่ความสงบยังบ่คืนมา พลังพญานาคยังคงต้องการผู้พิทักษ์ และเฮาจะยืนหยัดจนกว่าจะถึงวันนั้น
หลังจากต่อสู้กับหมอเวท เฮากลับมานั่งอยู่ริมโขง ท่ามกลางความเงียบสงบ แต่ใจข้อยบ่สงบเลย เพราะรู้ว่าหน้าที่ผู้พิทักษ์พญานาคมันหนักโพด ปีในร่างพญานาคกลับมาใกล้เฮาอีกครั้ง สายตาของเขายังคงแดงก่ำ แต่มีความเศร้าผสมปนอยู่ บัน เจ้าต้องเลือก จะอยู่เป็นผู้พิทักษ์พญานาค หรือจะปล่อยให้ความลับนี้หลุดลอยไปตามน้ำ ไก่จับแขนบัน บ่ต้องคิดหลายเด้อ ข้อยสิยืนอยู่ข้างเจ้าตลอดไป อาเล็กพยักหน้า การเลือกนี่บ่แม่นง่าย แต่เจ้าบ่ได้อยู่ลำพัง บันมองไปที่แม่น้ำโขงไหลเอื่อย เสียงลมหายใจของพญานาคดังก้องในหัวใจ บัน เสียงหนักแน่น ข้อยเลือกที่จะอยู่ เพื่อปกป้องบ้านเกิด เพื่อรักษาคำสาบาน แม้ต้องแลกด้วยทุกอย่าง พญานาคยิ้มบางเบา ก่อนจะจางหายไปในน้ำ บัน เสียงเล่า และนี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ชีวิตของผู้พิทักษ์พญานาคที่จะต้องเฝ้าดูแลแม่น้ำโขง แม่น้ำที่เป็นทั้งบ้าน และคำสาบานที่บ่มีวันสิ้นสุด
เบิ้ลเสียงเล่าว่า หลังจากตัดสินใจเป็นผู้พิทักษ์พญานาค ชีวิตข้อยก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เฮาต้องคอยเฝ้าระวังแม่น้ำโขงจากภัยต่างๆ ที่จะเข้ามาทำลายสมดุลของธรรมชาติ และความลับของพญานาค เบิ้ลเริ่มฮู้จักพลังที่ได้รับ บ่แม่นแค่การสู้รบ แต่เป็นความสามารถในการสื่อสารกับน้ำ กับสัตว์น้ำ และกับจิตวิญญาณของพญานาค ไก่ยิ้มว่า บัดนี้เจ้าเป็นฮีโร่ของหมู่บ้านเฮาแล้วนะเบิ้ล อาเล็กหัวเราะเบาๆว่า ผู้พิทักษ์พญานาคอย่างเจ้าบ่ธรรมดาจริงๆ แต่ชีวิตบ่แม่นง่าย หมอเวทยังคอยลอบทำลาย และมีศัตรูคนใหม่ๆเข้ามาท้าทาย เบิ้ลเล่าว่า แต่ใจข้อยมั่นคง ข้อยสิยืนหยัดต่อสู้เพื่อบ้านเกิด เพื่อแม่น้ำโขง และเพื่อพญานาคที่ข้อยได้สัญญาจะดูแลตลอดไป
เวลาผ่านไป ชีวิตผู้พิทักษ์บ่ได้ง่ายดายอย่างที่คิด แต่ข้อยก็ได้เรียนรู้ความหมายของคำว่าหน้าที่ และความรักต่อแม่น้ำโขง ที่เป็นทั้งบ้านและหัวใจของหมู่บ้าน คืนหนึ่งที่บั้งไฟพญานาคสาดส่องท้องฟ้า บั้นยืนอยู่ริมฝั่ง เห็นประกายไฟสว่างไสว ใจเต็มไปด้วยความหวังและความสงบ
เรื่องเล่านี้อาจเป็นเพียงตำนาน หรืออาจเป็นความจริงที่ซ่อนอยู่ในความมืด แล้วคุณล่ะ เคยเจออะไรมากับตัวหรือเปล่า พบกันใหม่ตอนหน้ากับ BL เล่าขานตำนานผี ราตรีสวัสดิ์ และขอให้คืนนี้ ไม่มีใครมายืนอยู่ปลายเตียง